พอหนุ่ม วิสกี้ขวดนี้มันเท่าไหร่หรือป้าขอขายต่อได้ไหม
อ๋อต้องขอโทษด้วยนะครับป้าพอดีร้านผมไม่ได้รับซื้อนะครับ
ป้าไปรับจ้างที่บ้านคนอื่นเขาแล้วเขาก็ให้วิสกี้ขวดนี้มาป้าก็ไม่ได้ดื่มอยู่แล้วป้าอยากจะเอามาแลกเงินน่ะจะเอากลับไปให้ที่บ้านหน่อยพอหนุ่มช่วยป้าหน่อยนะนะ
ต้องขอโทษจริงๆนะครับป้าแล้วบ้านป้าไม่มีคนอื่นแล้วเหรอครับลูกหรือว่าผัวป้าล่ะไปไหนหมด
ลูกป้าไม่ได้อยู่กับป้าแล้วส่วนผัวก็ ติดเตียงอยู่ที่บ้านอ่ะ
ครับเข้าใจครับแต่ต้องขอโทษจริงๆครับผมช่วยป้าไม่ได้จริงๆป้ากลับไปเถอะนะครับ นะ
อ่ะเดี๋ยวครับป้า เอ่อ คือที่ร้านเนี่ยไม่ได้รับซื้อจริงๆครับแต่พอดีเลยครับผมกำลังจะซื้อวิสกี้ไปฝากพ่ออยู่พอดีเลย
นี่ป๊อปกูรู้นะมึงอยากทำความดีอ่ะแต่มึงก็ต้องรู้จักตัวเองซะบ้าง เงินเดือนมึงแค่นี้มันจะไปพอซื้อวิสกี้แพงๆแบบนี้ให้พ่อมึงได้ซะที่ไหนเล่า
มีของมาส่งครับ
อ๋อครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวกูออกไปรับของก่อนนะส่วนมึงก็ตั้งใจทำงานทำหน้าที่ของมึงให้ดีที่สุดก็พอ
โอ้ อ่ะ เดี๋ยววิสกี้ขวดนี้เดี๋ยวผมซื้อต่อให้เองนะครับ เดี๋ยวผมเอาตังค์ให้นะ เออคือป้าครับ ตอนนี้ผมมีเงินสดอยู่แค่สี่ร้อยบาท งั้นเดี๋ยวอีกร้อยหนึ่งผมเอาของในร้านให้แทนนะครับ
เออ ขอบใจนะพ่อหนุ่มแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรป้าไม่เอาอะไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอกครับ รับเงินไว้ก่อนเดี๋ยวผมหยิบของเพิ่มให้นะ นี่ครับป้า
โอ้มันเยอะไปหรือเปล่าพ่อหนุ่ม ไม่เป็นไรป้ารับไปไม่ได้หรอก
ถ้าป้าไม่รับไว้เนี่ยวิสกี้ขวดนี้ผมก็ไม่ซื้อนะครับ
เออ
รับไว้เถอะครับ
ก็ได้ก็ได้ ขอบใจมากเลยนะพ่อหนุ่ม
ค่อยๆเดินนะครับ
ป้าแกจ่ายตังค์ยัง
จ่ายแล้วครับแต่ยังไม่ครบครับ เดี๋ยวผมโอนให้เดี๋ยวนี้เลยครับ
มึงโอนมาเลยสองร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยว อ่ะ เงินทอนแปดร้อย
เงินทอนอะไรครับเฮีย
โบนัสประจำปีไง
ครับเดี๋ยวนะครับเฮียผมทำงานที่นี่มาตั้งนานเนี่ย ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีโบนัสด้วยเหรอครับ
มึงจะเอาไหมเนี่ยไม่เอากูเอาคืนนะ
อ๋อเอาครับ
เออมึงก็เอาไปดิทำไมอ่ะกูจะเป็นคนดีด้วยไม่ได้หรือไงวะ ฮะมึงคิดว่ามึงเป็นพระเอกได้คนเดียวเหรอในละครน้ำเน่าของมึงที่เคยเล่นเนี่ยพระเอกเนี่ยกูก็อยากเป็นเหมือนมึงบ้างปะโธ
สุดยอดเลยเฮีย
พอหนุ่ม
ฮะ เออป้ามีมีอะไรอีกล่ะป้า
อ๋อ ป้าเพิ่งรู้เลยว่าวิสกี้ขวดเดียวเนี่ยมันแลกของได้เยอะขนาดนั้น พอดีเลยเนี่ยที่บ้านป้ามีอีกสิบกว่าขวดป้าก็เลยเอามาด้วยอืมป้าไม่ได้ดื่มอยู่แล้วมามาพ่อหนุ่มช่วยป้าหน่อยนะ
เออแล้วที่ที่เมื่อกี้ป้าบอกลูกลูกป้า
ลูกป้าอ๋อลูกป้าไม่ได้อยู่กับป้าเพราะว่าลูกป้าเนี่ยเขาไปทำงานอยู่ต่างประเทศเป็นผู้บริหารระดับสูงใช่ไหมเขาอยู่ในบริษัทติดท็อปห้าร้อยของโลกเลย
อ๋อ ห้าร้อยเลยเหรอป้า แล้วแล้วแล้วผัวป้าล่ะ
อ๋อผัวป้าเหรอ ผัวป้าก็นอนติดเตียงอะแหละวันวันไม่ทำอะไรนอนดูทีวีอยู่แต่บนเตียง ไม่พอนะมีหมอนวดด้วย
เออเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะครับเมื่อเมื่อกี้มีคนมาส่งของ
เอาพ่อหนุ่มไปไหนอะเอา มาพ่อหนุ่มช่วยป้าหน่อย
กี่ขวดนะ
ทำดีได้ดีพ่อหนุ่ม สิบกว่าขวดเนี่ยป้าไม่ได้ดื่มเลยมาช่วยป้าหน่อยนะ อืมทำดีได้ดีอ่ะพ่อหนุ่ม
กี่แบนวะเนี่ย
ก็
กี่แบนนะ
สิบกว่าแบนไง
สิบกว่าแบน
อืมมาช่วยป้าหน่อยอู้พ่อหนุ่มนี่ใจดีกันมากเลยอู้วิสกี้ขวดเดียวแลกของได้เยอะมากอืม ป้าชื่นชม
คือ คือ <laughs> คือเมื่อกี้ถ้าผมจะบอกว่าเมื่อกี้พวกผมสองคนกะจะช่วยป้านะครับจริงๆไม่ได้แลกของได้เยอะขนาดนั้นหรอก ช่วยเฉยๆครับ
อืมป้าป้าไม่ค่อยเข้าใจหรอกป้าแก่แล้วมาพ่อหนุ่มแลกให้ป้าหน่อยนะ
เออทำไมเป็นคนดีมันยากจังวะเนี่ยเออชีวิตหนอชีวิตการทำความดีแต่สุดท้าย กลับได้อะไรก็ไม่รู้ ป้าโอเค
เร็วสิพ่อหนุ่ม
โอเคครับ
เดี๋ยวป้านั่งรอ
ได้ได้ครับเออ ป้าคนที่ไหนครับเนี่ย
แถวเนี้ยแหละลูก